พาชมสวนขององค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ครับ เปิดให้ชมทุกวันครับ ตลอดทั้งปี ที่เห็นนั่นคือเฟิร์นข้าหลวงด้านล่างเป็นต้นเฟิร์นอีกหลายประเภท ต้นใหญ่นั้นเป็นเฟิร์นอีกประเภทหนึ่ง แซมด้วยหมาก หมากผู้ หมากผู้แดง เฟิร์นแล้วก็ ฟาแลนสิบสี สีอะไรนะ สีละ สี สีม่วงมีหลากหลาย สีน้ำตาลม่วงอะไร เยอะแยะ นะฮะ เปิดให้ชมได้ บางช่อก็ดอกโรยไปแล้ว บางช่อก็ยังให้เห็น นี่ก็น่าจะบานใหม่ สีสวย ช่วงบ่ายนี้แดดจัดครับ แสง แสงไม่รู้ว่าแสงจะพอไหม นี่ครับ สดชื่นด้วยสปริงเกอร์ ต้นเฟิร์นนี่สวยมากเลย เป็นเฟิร์นคล้ายกับกุมารทองสูงมากเกือบสองเมตร ด้านล่างก็เป็นเฟิร์นอีกประเภทหนึ่ง สวยครับ เขียว เพราะโดนน้ำฝนเชียงใหม่เข้าก่อน เขียวสวยมากเลยอะ เฟิร์นที่ปลูกด้านล่างเนี่ยสดชื่นมีความชื้น ข้างบนมามีเฟิร์นข้าหลวง ฟาลันสิบซึ่งบานไปแล้วสีลาย เออ ก็เป็นอีกเพศหนึ่ง ที่ให้ชม ยังเหลือให้ชมตอนนี้ เหลือ สามสี่ ดอกสุดท้ายที่ยังคงแต่ละช่อคงเหลืออยู่ นี่เป็นฟาแลนสิบสีขาว ด้านล่างนี่เป็นซิมบิเดียม แต่ว่าคือดอกไปแล้ว หมากผู้เขียว ก็มีราคาน่าดูเหมือนกัน ก็เขามี มี มีสะพานเล็กๆข้ามให้ด้วยครับ สวยงามตามท้องเรื่อง นี่ครับ มีเฟิร์นข้าหลวง หมากผู้เขียว ชื่อเขาจำไม่ได้ แต่มีราคาเหมือนกัน นี่เฟิร์นข้าหลวงครับ ด้านล่างจะเป็นซิมบิเดียม แต่คือดอกไปแล้ว ก็ตามด้วยฟาแลนสิบสีขาว เฟิร์นข้าหลวงข้างไอเขากวางข้างบน ฟาแลนสิบสีเหลืองครับ ปนกัน มุมนี้สวยงามตามท้องเรื่อง เอ่อ สีขาว เปิดให้ชม